ทำไมพวกโค้ช Forex เนี่ยเขาเทรดหาเงิน 100% 1000% ง่ายจังเลย อย่างเช่นพอร์ตนี้เนี่ยผมเทรดวันที่ 10 พฤศจิกายนครับผม ตอนนี้ 20 พฤศจิกาครับกำไรเนี่ย 4 เด้งหรือว่า 400% ครับผมปั้นจาก 40 ไป 170 กว่าดอลครับผม แล้วก็เนี่ยยอดฝากตามนี้แล้วก็ยอดถอนเนี่ยคุณผู้ชมนะครับ ก็ถอนออกมาแล้วนะครับ 98 ดอลลาร์ วันนี้เดี๋ยวผมเล่าความจริงอะไรให้คุณผู้ชมฟังครับผมว่าตัวเลขที่พวกโค้ช Forex เนี่ยหลอกเนี่ยมีอะไรบ้าง คุณผู้ชมที่เป็นมือใหม่จะได้ไม่โดนชาวบ้านเขาหลอกขายของหรือว่าหลอกอะไรก็ตามนะครับ ปัญหาในวันนี้ครับผมพวกโค้ช Forex เนี่ยปั้นพอร์ต เร็วจังวะนะครับ แล้วก็ความจริงที่พวกเขาตอแหลเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับผมกลลึกกลลวงครับผมสำหรับการปั้นพอร์ต 100 ถึง 1,000% ในไม่กี่วันหรือว่าไม่กี่เดือน หรือแม้กระทั่งคำโฆษณาครับ 100% ต่อวันก็ยังมีเลยนะครับ เอามาเรียกคนเข้าไปในกลุ่มของเขาอะนะครับ สัญญาณเตือนที่คุณผู้ชมควรจะรู้ครับผมกำไรที่เหลือเชื่อนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะมาแนวเวว่าปั้นพอร์ต 120 200% ใน 1 สัปดาห์ หรือกำไรวันละ 50 กำไรวันละ 100% นะครับ เช่นทุน 10,000 บาทกำไร 6,000 ทุน 5,000 กำไร 20,000 อะไรประมาณนี้ครับผม อย่างที่2ครับผมที่เป็นสัญญาณเตือนก็คือสัญญาพลิกชีวิตครับผม เอาเงินน้อยมาแลกเงินมาก คุณผู้ชมจำคำนี้ได้ไหม ส่วนใหญ่คนที่เห็นตลาด Forex ก็จะเรียกว่า บอกความจริงไม่หมดหรือว่าตอแหลกับผู้ชมประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเรียนฟรีแต่ก็ยิง ad มาหาเราทำไมมันถึงยิง ad มาหาเราคุณผู้ชมต้องตั้งคำถามนะเพราะว่าเรื่องผลประโยชน์เนี่ยมีเสมอครับผมไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยฟรีไม่มีในโลกครับ 5 ขั้นตอนการหลอกลวง อันนี้ไม่ได้ชี้โพงให้กระลอกให้คุณผู้ชมไปทำนะครับ ให้คุณผู้ชมไปหลอกชาวบ้านไม่เอานะครับ อันนี้คือชี้ให้เห็นเลยครับผมว่า step ของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง step ที่1คุณผู้ชมสร้างภาพลักษณ์คุณผู้ชมสังเกตนะ ถ้าเป็นพวก scammer หรือคนที่ทำให้วงการ Forex เป็นสีเทาหรือแม้กระทั่งสีดำคนส่วนใหญ่ตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมบอกกับคนส่วนใหญ่ว่าคุณผู้ชมเทรด Forex เขาจะบอกเลยว่าผมว่า Forex เนี่ยเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า Forex เป็นการพนันหรือเปล่า หรือว่า Forex เป็นอะไรก็ตามเพราะว่าคนพวกนี้นี่แหละที่ทำให้วงการ Forex มันเป็นสีเทาแบบนี้ อย่างแรกครับผมพวกเขาจะสร้างภาพลักษณ์เหมือนกับที่พวกแชร์ลูกโซ่ทำก็คือ step ที่1ครับผู้ชมใส่สูทนะครับ step ที่2กล้องสวยครับผม step ที่3หน้าคุณผู้ชมต้องเป๊ะนะครับ ถ้าไม่เป๊ะก็ไปเสริมจมูกไปดัดไปทำอะไรก็ได้ให้มันสวยๆงามๆนะครับ แล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือ อันนี้คือ step ที่1ครับผมหน้าคุณผู้ชมต้องเป๊ะต้องนั่งใส่สูทอย่างที่2คุณผู้ชมอวดไลฟ์สไตล์คุณผู้ชมจะมานั่งเทรดใส่กางเกงขาสั้นอยู่บ้านไม่ได้คุณผู้ชมต้องเทรดอยู่ทะเล คุณผู้ชมเทรดอยู่ดูไบคุณผู้ชมไปเทรดอยู่ญี่ปุ่น คุณผู้ชมไปต้องไปเทรดอยู่ท่ามกลางหิมะซานต้า หาเงินกินข้าวจากการเทรดนะครับ หรือเที่ยวอวดชีวิตหรูหราก็ได้คุณผู้ชม แล้วก็คุณผู้ชมต้องนั่งทำทรงหน่อยนะทำทรงบนโต๊ะเทรดนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อคุณผู้ชมได้ 1 กับ 2 แล้ว step ที่ 3 คุณผู้ชมต้องโพสต์อวดกำไร แล้วกำไรที่อวดควรจะมากประมาณไหนคุณผู้ชม คุณผู้ชมต้องโพสต์กำไรในจำนวนที่คนส่วนใหญ่มองว่าเยอะ เช่นวันละหมื่นอะไรแบบนี้คนส่วนใหญ่มองว่าเยอะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ต้องเล่าตามตรงอันนี้คุณผู้ชมรู้ดีเลยครับผมว่าคนจนในประเทศอ่ะมันมากกว่าคนรวยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่าคุณผู้ชมเทรดวันเดียวได้กับเท่ากับเงินเดือนของเขาทั้งเดือนหรือไม่ก็ครึ่งเดือนของเขาอ่ะหรือไม่ก็เทรดครั้งเดียวได้เท่ากับ OT ของเขาอ่ะเขารู้สึกว่าเฮ้ยรายได้เสริมตรงนี้มันดูเยอะจังเลยว่านะครับแล้วก็ step ที่4ครับผมอ้างว่าเฮ้ยฉันเอาเงิน 1,000 มาแลก 2,000 เอาเงิน 5,000 มาแลก 10,000 หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเปิดคอร์สฟรีแต่ว่าดึงโบรกเกอร์ดึงเหยื่อเข้าโบรกเกอร์ตัวเองอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมคืออันเนี้ยนะครับเป็นอะไรที่อันตรายเพราะว่าเขาจะทำให้คุณผู้ชมพอร์ตแตกกันแหละนะครับมันมีผลกับผลประโยชน์ของเขานั่นเองนะครับสิ่งที่พวกเขาไม่บอกเราคืออะไรครับผมไอ้ที่ว่าเบื้องหลังปั้นพอร์ต 1,000% ครับผู้ชมเขาทำแบบที่ผมทำให้คุณผู้ชมดูนะครับสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอาจจะแบบว่าเฮ้ยไอ้โค้ชคนนี้เนี่ยมันปั้นพอร์ตโต 400% ว่ะซึ่งพอร์ตที่ผมทำให้คุณผู้ชมดูครับผมไอ้ที่คุณผู้ชมเห็น 400% เมื่อกี้นะ ผมเอาเศษเงินผมมา test ความคิดเฉยๆครับผมว่าเฮ้ยถ้าผมคิดแบบนี้มันถูกไหมถ้าผมคิดแบบนี้มันไปไหมในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนถ้าเกิดว่าผมกดแบบเนี้ยความคิดผมหรือว่าออเดอร์ผมเนี่ยมันยังจะเป็นไปตามที่ผมคิดอยู่ไหมมันก็เลยดูเหมือนง่ายมากเพราะว่ามันเป็นเงินที่ผมเสียได้ถ้าเทียบกับทุนที่ผมมีอ่ะไอเนี่ยผมโยนทิ้งเล่นๆได้เลยนะครับสิ่งที่ซ่อนอยู่ก็คือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เทรดอย่างเต่าไม่ว่าจะเป็นซีรีส์อะไรก็ตามคุณผู้ชมนะครับ ยกเว้นนะครับไอพอร์ตความเสี่ยงต่ำที่ผมเทรดนะคือเงินเต็มนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไอเป็นพอร์ตซีรีส์เทรดอย่างเต่าใช่ไหม อย่างที่ผมบอกในซีรีส์ครับผมว่าผมใช้วิธีการ money management นอกพอร์ต นะครับmoney management นอกพอร์ตสมมติว่าคุณผู้ชมเห็นไอ้โค้ชคนนั้นเนี่ยมันปั้นพอร์ต 1,000 ใช่ไหมผม 1,000 นะไม่ว่าจะเป็นไปเป็น 3,000 ไม่ว่าจะเป็น 6,000 อะไรก็ตามแต่คุณผู้ชมนะครับทุนจริงอ่ะไม่ได้มีแค่นี้คุณผู้ชมทุนเขาอ่ะหลักล้านแน่นอนเพราะไอ้เงินพันที่เขามากดให้คุณผู้ชมดูอ่ะมันเป็นเงินที่เขาเสียได้อยู่แล้วแล้ว เขากดเล่นๆได้เลยคุณผู้ชมสิ่งที่เขาพยายามทำคือเขาจะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจว่าถ้าคุณผู้ชมมีเงิน 30,000 คุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนเป็น 90,000 เป็น 300,000 ได้ก็เลยทำให้คนส่วนใหญ่ที่เขาไม่รู้เรื่องคนที่เข้ามาเรียนเขาไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คนที่ตั้งใจจะหลอกคุณผู้ชมเขาจะเห็นคือเขาจะเห็นแค่ปลายภูเขาน้ำแข็งตรงนี้ครับผมสิ่งที่เขาซ่อนไว้เนี่ยนี่คือเงินของเขาครับผมไอ้ที่เขามาเทรดให้คุณผู้ชมดูที่ว่า1,000 2,000เนี่ยมันเป็นเงินเยอะสำหรับคนส่วนใหญ่แต่ มันน้อยมากกับเงินกับเทียบกับเงินที่เขามีนะครับผมกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันทีเนี้ยผมยกตัวอย่างครับผมว่าเด็กๆที่โดนหลอกเขาจะโดนหลอกประมาณไหนอย่างที่ผมบอกครับผมว่าถ้าจะหลอกเด็กใช่ไหมก็ทำให้เด็กรู้สึกว่าวิธีที่ไอ้แก่ MM อ่ะมันบอกให้แบบเทรด safe safe อ่ะมันโง่เอาเงินน้อยมาแลกเงินมากได้ สมมติครับผมว่าผมเอาพอร์ตเมื่อกี้นะครับไปให้เด็กที่อายุ 14-15 ที่เขาแบบว่าเฮ้ยต้องขอค่าขนมจากคุณพ่อคุณแม่อยู่ แล้วอาจจะได้ 300 ได้1,000ต่อ week แบบเนี้ยพอผมเทรดจาก 40 ดอลลาร์ไป 170 ดอลลาร์แบบเนี้ยเฮ้ยฉันสามารถเปลี่ยนเงินพันกว่าเนี่ยเป็นเงิน 4-5 พันได้เลยว่าเนี่ยเด็กก็จะเริ่มคิดแล้วครับผมว่าเฮ้ยเงินน้อยๆของฉันเนี่ยมันสามารถพลิกชีวิตได้คุณผู้ชมก็เลยจะเห็นครับผมว่าเขาพยายามที่จะไปเทรดเอากำไรเว่อร์ๆแบบนั้นเนี่ยแต่มันก็พังเพราะอะไรเพราะว่าเงินเขามีแค่นั้น ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าอีกเลเวลหนึ่งครับผมเลเวลเนี้ยจะเป็นเลเวลของการที่หลอกพนักงานประจำหรือว่าหลอกคนแก่ที่อายุ 40 บวกครับผม คนเหล่านี้จะมีเงินครับผม ซึ่งเราจะใช้กลยุทธ์แบบว่า 30 40 ดอลลาร์แบบเนี้ยต่อวันเป็นเศษขี้หมาแบบเนี้ยจะหลอกคนเหล่านี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกโค้ชเนี่ยก็เลยต้องขยับสเกลคุณผู้ชมนะครับว่าอ่ะต้องขยับสเกลเป็นขั้นต่ำคุณผู้ชม 200 USD 1000 USD ถามว่าทำไม เพราะ 1000 USD คุณผู้ชม เวลาเราเทรดใช่ไหมบางทีอ่ะเราจะบวก1,000หรือไม่ก็บวก 500 ต่อวัน เช่น สมมติว่าผมบวก 500 ต่อวันใช่ไหมครับผม มันจะประมาณสัก 16,000ถึง 18,000ช่วงเนี้ย นั่นหมายความว่าออเดอร์เดียวอ่ะเท่ากับเงินเดือนของใครบางคน หรือคุณผู้ชมปั้นจาก 1,000 ไป 3,000 คนที่เขาเงินเดือน 50,000 30,000 60,000 ไม่ถึงแสนน่ะแล้วคุณผู้ชมอ่ะโดนโค้ชหลอกว่า เฮ้ย ฉันสามารถใช้เงิน 1,000 ของฉันเนี่ย เปลี่ยนเป็น 3,000 ซึ่งออเดอร์เดียวเนี่ยแซงเงินเดือนฉันไปเลยนี่หว่า เนี่ยครับผมพอคุณผู้ชมทำแบบเนี้ยหรือว่าพอโค้ชมันทำแบบเนี้ย คนส่วนใหญ่จะเข้าใจทันทีครับผมว่า เฮ้ย นี่คือทางนี้เลยนี่หว่า ถ้ากูลาออกมาเทรดเนี่ย กูก็ต้องได้แบบนี้สิวะ หรือไม่ก็เดี๋ยวกูไปเรียนกับอาจารย์คนนี้ดีกว่า จะได้ เฮ้ย กูจะลาออกแล้วว่ะกูจะมีอิสรภาพแล้วว่ะกูไม่ต้องมาทำงานงอกๆ เพื่อเงินเดือน30,000แล้วว่ะกูไปเทรดแบบเนี้ย กูได้แสนเลยว่ะเรียบร้อยคุณผู้ชม ซื้อคอร์สแน่นอน ถ้าคุณผู้ชมเจอทรงเนี้ยนะครับ ซึ่งทุนที่อยู่เบื้องหลังครับผู้ชมนะครับ ตัวเลขที่พวกเขาซ่อนไว้คือแบบนี้คุณผู้ชม คนที่ใช้ risk per trade 1,000 ดอลลาร์ต่อ 1 ไม้คุณผู้ชม ก็คือกำไรรอบอะกำไรต่อรอบนี่คือแบบว่าทีละแสน ทีละ70,000ทีละ50,000ทีละ30,000แล้วเขาก็จะอวดคุณผู้ชมว่า เฮ้ย วันเนี้ยเทรดแค่วันเดียวอะสต็อกเงินเดือนไปได้ 3 เดือนเลยว่ะเทรดไป 2 วันเนี่ยโอ้โหไม่ต้องทำงานได้เลย 5 เดือนว่ะเพราะว่ามันกำไรประมาณสักแสนถึง150,000ประมาณนี้คุณผู้ชมซึ่ง 3,000 ดอลลาร์นี่คือถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับคนทั่วไปทีเนี้ยพอเขาเอาเงินแค่เนี้ยมาทำให้คุณผู้ชมดูเขาตอแหลคุณผู้ชมคือทุนเขาขั้นต่ำคุณผู้ชมแสนดอล3 ล้านขั้นต่ำนี่คือทุนที่โค้ชมีอยู่จริงแต่ไม่บอกคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ไอ risk per trade เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมเห็นประมาณนี้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเทียบไอ้แสนหนึ่งคุณผู้ชมเอาแสนเดียวพอนะเติมเข้ามา 2,000 คุณผู้ชม มันคือ risk per trade 2% ของเงิน 100,000 นะบวกกับเงินจาก Signal คุณผู้ชมอย่าลืมครับผมว่าสังเกตดีๆ ถ้าเกิดว่าเป็นสายที่แบบว่าเขาโชว์กำไรเวอร์ๆเขาโชว์อะไรแบบนี้ส่วนใหญ่คุณผู้ชม จะเป็นห้อง sig จ๋าๆเลยครับผมผมเรียก sig เหล่านี้ครับผมว่า sig จันไรคุณผู้ชมนะครับ อันนี้ผมให้เห็นคุณผู้ชมเห็นตัวอย่างครับผมว่าการเทรดที่สมเหตุสมผลเนี่ยหน้าตามันจะเป็นประมาณไหน สมมติครับผมว่าอันนี้เป็นพอร์ต axi select นะครับที่ผมสอบอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมเป็นพยานด้วยครับผมว่าผมได้กำไรประมาณนี้เผื่อเขาไม่จ่ายอันนี้คือเขายังไม่จ่ายคุณผู้ชมนะครับผมจะได้เงินเนี่ยครับผมวันที่1คุณผู้ชมวันที่1ธันวาเนาะผมจะได้ยอดนี้นะอันนี้คือกำไรจาก axi select นะครับ แล้วก็ กำไรจากพอร์ตผมเนี่ยพอร์ตผมคือทุน 4,000 นะครับกำไร109นะครับแล้วก็บวกกับ axi select เป็น 1,400 ใช่ไหมก็ประมาณสักตีกลมๆคุณผู้ชมนะครับเลขกลมๆเนี่ยผมจะกำไรประมาณ 50,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมที่รายได้อาจจะแบบไม่ถึง 50,000 คุณจะมองว่าเฮ้ยอันเนี้ย มันเยอะจังเลยอ่ะทำไมได้กำไรเยอะคุณผู้ชมดูทุนที่อยู่ข้างหลังมันครับทุนที่อยู่ข้างหลังพอร์ตเนี้ยนะครับคุณผู้ชมคือแสน USD ครับผมถ้าเกิดว่าทุนแสน USD เนี่ยนะครับการทำให้ได้กำไร 50,000 การทำให้ได้กำไร 100,000 เนี่ยมันสมเหตุสมผลกับเงินต้นแต่สิ่งที่ โค้ชที่เขาตั้งใจหลอกคุณผู้ชมอะครับผมเขาจะใช้เงินที่มันดูไม่สมเหตุสมผลหรือว่าดูเขาเก่งกว่านักลงทุนระดับโลกดูเขาเก่งกว่า everybody แต่ว่าประเทศไทยมันก็ไม่เจริญเพราะว่า นี่แหละคุณผู้ชมคือเขาเอาตัวเลขมาหลอกคุณผู้ชมเฉยๆถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมแบบมีพอร์ตแสนดอลลาร์แบบเนี้ยคุณผู้ชมมาเทรดรอบละพันสองพันนี่มันปกติมากคุณผู้ชมนี่คือเบื้องหลังที่อยากให้คุณผู้ชมเห็นครับผมว่าไอ้พอร์ตใหญ่อะเวลาเราเทรดคุณผู้ชมแสนหนึ่งอะมันไม่ได้ยากเท่าไหร่ทุนมันเยอะไง มันพอร์ตเนี้ยแสนหนึ่งแล้วก็ปี 2026คุณผู้ชมผมจะไปสอบกองทุนเพิ่มแล้วก็อยากได้ทุนเป็นสักประมาณสัก 300,000 400,000 USD ประมาณเนี้ยนะครับตอนนี้ก็ได้แสนเดียวคุณผู้ชมจาก axi select เนาะ Profit Sharing 50% นะครับแล้วก็อีก 0.5 นะครับจะถึง 7% แต่ว่าผมต้องการล็อกกำไรก่อนเพราะว่าตอนนี้กำไรที่อยู่ใน axi select ใช่ไหมครับผมมันประมาณสัก 2,500 ดอลลาร์ใช่ไหมกำไรนะเพียวๆนะครับบวกกับไอเนี้ยอีก 1,500 มันจะเป็น 4,000 พอดีผมจะเอาเงินต้นที่อยู่ข้างในเนี่ย 4,000 เนี่ยออกมาก่อน ที่เหลือเนี่ยปีหน้าหรือไม่ก็เดือนหน้าค่อยเทรดเก็บกำไรไปเรื่อยให้มันครบ 7% แล้วก็คะแนนต้องถึง 90 ถ้าคะแนน 90 เนี่ยก็จะได้พอร์ต 200,000 มาปีหน้าก็จะเทรดง่ายขึ้นไปอีกนะครับก็อันนี้ดูตัวอย่างที่สมเหตุสมผลไป นะครับทีเนี้ยนะครับผมจะเล่าให้ฟังครับผมว่าไอ้พวกโค้ชที่ดึงคุณผู้ชมเข้าไปเหมือนว่าถ้าเขาตั้งใจหลอกนะคุณผู้ชมเขาจะมี sig จันไรให้คนในกลุ่มเนี่ยมาปั่นว่า sig ตัวเองดี ผมมีอะไรจะเล่าให้ฟังคุณผู้ชม มันมีในกลุ่ม forex กลุ่มหนึ่งเนาะมันจะมี สำนักหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมไม่พูดชื่อเนาะ แบบเอ้ย sig ของค่ายเนี้ยดีไหมอ่ะก็จะมีคนมาอวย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 ดี เบื้องหลังก็คือให้คนในกลุ่มนะมาปั่นว่าตัวเองดีนักดีนะ เดี๋ยวผมมีอะไรจะเล่าให้ฟังต่อครับผม คือคอนเซปต์มันจะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมนะครับ สร้างกลุ่มรวบรวมผู้ติดตามอะไรก็ตามแต่แบบฟอร์มคุณผู้ชมทำฟอร์ม แล้วก็ปั่นคุณผู้ชมนะครับให้คนในกลุ่มช่วยปั่นไว้อันนี้ดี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 แล้วก็เก็บเงินครับผม ส่วนใหญ่เนี่ยเงินเนี่ยจะไม่ได้มาจากอันนี้เท่าไหร่ครับผมเขาจะอ้างว่าเรียนฟรีแต่ว่าคุณผู้ชมเติมเงิน 8,000 แบบนั้นแล้วก็แบบคือการทำ IB ไม่ได้ผิดคุณผู้ชม แต่มันจะมี IB จังไรอะครับคุณผู้ชมที่แบบว่าให้สัญญาณแบบมั่วซั่วนะครับผมคือหลังจากที่ไอ้พวกนั้นใช่ไหมมันมาอวยใช่ไหมผมก็เลยไปดูว่าไหนสักแค่ไหนกันเชียวที่บอกว่ามึงแม่นเนี่ย ผมยังไม่ได้ดูถึงกี่นาทีคุณผู้ชม ผมเป็นเพิ่งเข้าไปดูไลฟ์สดของเขาใช่ไหม มันถึงจังหวะเข้าของเขาพอดี ผมเปิดเข้าไปแม่นก็เหี้ยแล้วคุณผู้ชม คุณผู้ชมดู pattern นี้นะครับวันนั้นเนี่ยกราฟมันเป็นขาขึ้นแบบนี้คุณผู้ชม กราฟมันเป็นขาขึ้นนะ ยก high ยก low ยก high ยก low ใช่ไหม แล้วคุณผู้ชมกราฟเนี่ยมันทำ compression หรือแบบบีบตัวแบบนี้คุณผู้ชม บีบแต่ยก low แบบนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยบีบแต่ยก low แบบนี้ใช่ไหมแล้วกราฟเกิดการ breakout แบบเต็มแท่งเลยครับผมให้ sig แบบนี้คุณผู้ชม sell แล้ว SL แบบโคตรสั้นคุณผู้ชมแบบ SL สั้นๆแบบเนี้ยนักเรียนในห้องเขาก็แบบเยี่ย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 แล้วก็ sell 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 เปี้ยงโดน SL กราฟทะลุขึ้นไปนู่นอ่ะยังไม่พอคุณผู้ชมยังไม่พอ ข้างบนเนี่ยข้างบนมี sig sell อีกโคตรจังไรคุณผู้ชม คือถ้ามันเป็น sig ที่สมเหตุสมผลใช่ไหมคุณผู้ชม สมมติว่าเทรนเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเทรนเนี่ยมันเป็นฝั่งลงมาก่อนใช่ไหมถ้าจะ sell อ่ะถ้าคุณผู้ชมที่เทรดแบบ SMC หรือว่าอะไรก็ตามแต่คุณผู้ชมที่เขาแบบว่าSMC ICT Demand Supply QM Pattern Head and Shoulder แล้วก็ตามแต่ส่วนใหญ่ครับผม ถ้าเกิดว่าเขาจะให้ sig sell ที่มันสมเหตุสมผลใช่ไหม เขาจะเกิดการให้ต่อให้มันเป็นสะบัด liquidity แบบนี้ใช่ไหมผม เขาจะรอให้มันทุบลงก่อน ก็คือให้โครงสร้างเสียก่อน ให้เกิดการ BOS เกิดการ CHoCH ก่อน เด้งกลับขึ้นมา แล้วเขาค่อย sell แต่อันนี้คือถามว่ามัน sell ใส่ supply zone แบบมีดได้ไหมเหมือนว่ารับมีดไปเลยได้ แต่ SL มันต้องแบบไม่ใช่แบบนี้คุณผู้ชม คือถ้าเขาจะรีด RR ใช่ไหม ถ้าเป็นศาสตร์ที่เขารีด risk reward ใช่ไหมคุณผู้ชม เขาจะรอ confirm ก่อนแล้วให้ risk reward มันน้อยที่สุด แล้วค่อย SL แล้วก็กินยาวๆแบบนี้ แต่อันนี้คือให้ sig โคตรมั่ว มั่วขนาดไหนคุณผู้ชม มั่วจนขนาดที่อาจสมมติว่าผมจะ train คุณผู้ชมให้ออก sig จังไรใช่ไหม ผมก็จะบอกว่า เนี่ยฝึกพูดแบบนี้ก็พอ ถ้าไม่1ก็2ถ้าไม่2ก็3ถ้าไม่3ก็4 sig เนี้ยผมถึงเรียกมันว่า sig จังไรอย่างนี้คุณผู้ชม โอ้โห มึงให้ sig แบบเนี้ย AI มันก็พูดได้ มึงไม่ต้องเป็นคน มึงไม่ต้องเป็นโค้ชหรอก ไหนที่มึงบอกว่าแม่นกันนักหนา แสดงว่าไอ้ที่แม่นนั้นตอแหลคุณผู้ชม sig ที่ดีมีไหม มี แต่เราต้องมีความรู้ด้วยคุณผู้ชม การให้ sig ไม่ใช่สิ่งที่ผิดด้วยคุณผู้ชม แต่มันต้องให้ด้วยความสมเหตุสมผล มันต้องให้เมื่อเข้าระบบเทรด มันต้องให้นักเรียนแจ้งได้ครับผมว่าถ้าเทรดเนี้ยมันใช้เงื่อนไขอะไรในการเทรด โอ้โห อันนี้คือแบบเล่นสวนเทรนซะนะครับ คือแบบ คือถ้ากราฟบีบตัวแบบนี้ใช่ไหมครับต่อให้มันมี supply นะคุณผู้ชม ถ้ากราฟบีบตัวใช่ไหม ปัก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 แล้วก็แทกใส่โซนแบบเนี้ย ต่อให้มันขึ้นไปเคลียร์ใช่ไหมคุณผู้ชมต้องรอ confirm ก่อน ไม่ใช่แบบให้ sig จังไรแบบเนี้ย คือมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้อยู่คุณผู้ชม บางโบรกเกอร์ค่า IB เนี่ยมันให้หนักจริงๆคุณผู้ชม อย่างเช่นแบบ สมมติว่าโบรกอะไรก็ตามแต่คุณผู้ชม ถ้ามันจังไรใช่ไหม มันจะหาโค้ชเนี่ยดึงคุณผู้ชมให้เข้าไปพอร์ตแตก พอคุณผู้ชมพอร์ตแตกเยอะๆเนี่ยจำนวนหลอตคุณผู้ชมจะเยอะ แล้วมันก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะ แล้วค่าคอมมิชชั่นคุณผู้ชม คุณผู้ชมคิดดูดิ บางห้องมันคน 400 อ่ะ บางห้องคน 600 แบบเนี้ย ทีเนี้ยถ้าห้องคน 400ถึง600 สมมติว่าคนละ 1 ดอลลาร์ต่อวันคุณผู้ชม เฉลี่ยคนละ 1 ดอลลาร์ต่อวันนะ เอา 500นะมากดให้คุณผู้ชมดูเล่นๆเลย คุณผู้ชมก็เลยเห็นไงครับผมว่าพอร์ตมันเวอร์ขนาดนั้น นี่คือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังคุณผู้ชมนะครับ ก็เลยอยากให้คุณผู้ชมแบบอย่าไปหลงกลเขามากครับผม เทรดให้มันสมเหตุสมผล ในส่วนของตัวการทำ IB นะครับ หรือว่า Introduce Broker คุณผู้ชม การทำ IB มันไม่ได้ผิดอย่างที่ผมบอกไปครับผม แต่ว่าการเทรดเนี่ย มันต้องทำให้เราแบบ money management หน่อย เทรดให้มันสมเหตุสมผลกับเงินต้นหน่อย ปัญหาของ IB เรื่องเนี้ยที่คนส่วนใหญ่มองว่า IB น่ะมันเป็นเรื่องหลอกลวงหรือว่าเป็นเครื่องมือหลอกลวง เพราะว่ามันมีคนทำแบบนี้ก็คือทำให้คนพอร์ตแตกเยอะๆ แล้วได้ตังอะไรประมาณนี้คุณผู้ชม เบื้องหลังที่แท้จริงเนี่ยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากเทรดได้กำไรเนี่ยก็ต้องฝึกรักษา risk per trade หรือว่ารักษาเงินต้นให้ได้ก่อน เทรดแล้วถอนไปเรื่อยๆ ให้มันสมเหตุสมผลกับเงินต้นที่เรามี เราก็จะสามารถอยู่รอดได้ในระยะยาว อย่าไปหลงกลไอ้ที่ประเภทว่า โอเค กดเว่อร์ๆแบบนี้ไม่เอาคุณผู้ชมนะครับ ก็มาเตือนภัยสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นมือใหม่มากๆ อาจจะยังไม่เห็นหรือแม้กระทั่งคุณผู้ชมที่เห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็จะเห็นว่าโอเคไอ้ที่เขาให้ดูเว่อร์ๆเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ทีเนี้ยคุณผู้ชมจะป้องกันตัวเองยังไงครับผมตรวจสอบข้อมูลก่อนผมว่าเอ้ยอย่าเชื่อแค่ภาพที่เห็นนะครับขอดูประวัติการเทรดที่สมบูรณ์ก่อนนะครับระวังคำสัญญาต่างๆนะครับแล้วก็เรียนรู้ตัวเองนะครับใช้เงินที่เสียได้ครับผมไม่ใช่ว่าเฮ้ยเรามี 50 เอาไปเสี่ยง 50 หมดเลยนะครับผมแล้วก็ต้องค่อยๆปั้นไปนะครับสิ่งที่อยากฝากคุณผู้ชมไว้ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ใครที่ศึกษาด้วยตัวเองแล้วไม่ work เทคนิคที่ผมใช้อยู่ในหนังสือเล่มนี้ step ง่ายๆเพียงนับ 1 2 3 4 และจำเป็นภาพ ผมใช้เทคนิคนี้ทุกสัปดาห์เป็นประจำซ้ำๆวนๆนะครับกำไรที่ผมโพสต์ให้ดู รวมถึงในคลิปก็ใช้เทคนิคเดียวกัน 999 เท่านั้นทักในเพจได้เลย และที่สำคัญครับ ผมมีคอร์สสรุปเป็นวิดีโอแถมให้ด้วย จะได้เห็นว่าจุดเข้าที่ผมใช้บ่อยๆ ใช้ยังไงสำหรับใครอยากหาเงินเฉยๆวันละพันวันละ 2,000 5,000 แค่หนังสือก็เพียงพอ